วันนี้มาร่วมงานเลยค่ะ
ค่ะก็วันนี้ได้มาร่วมงานกับธนบุรีนะคะโรงพยาบาลธนบุรีที่เกี่ยวกับเรื่อง IVF เนาะแล้วก็รู้สึกว่าเรารู้สึกว่าการที่เราจะวางแผนชีวิตเป็นสิ่งสำคัญมากๆในการจะมีหรือไม่มีบุตรอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าการที่เรามาอีเวนต์อย่างเงี้ยเราจะได้ความรู้เยอะมากมายกับคุณหมอที่เชี่ยวชาญแล้วก็มีcenter ที่น่าเชื่อถือแล้วก็ไว้วางใจได้ค่ะ
ครับอย่างส่วนตัวเรา concern เกี่ยวกับเรื่องมีบุตรยากหรืออะไรอย่างงี้ไหมครับกังวลหรืออะไร
ค่ะ ค่ะจริงๆยังไม่ได้concern เพราะว่าอย่างที่หนูยังไม่ได้แต่งงานแล้วก็ยังไม่เคยเข้ามา test เลยแต่ว่าจริงๆคิดว่าการวางแผนชีวิตอะมันสำคัญแล้วก็การที่เราเข้ามาดูเรื่อง women's health ของเราอะสิ่งมันคือสำคัญต่อชีวิตและสำคัญต่อ health ของเราก็เลยควรเข้ามาตรวจก่อนควรเข้ามา consult กับคุณหมอก่อนค่ะ
แล้วอย่างส่วนตัวเรามีเล็งว่าจะฝากไข่อะไรไหมว่าพอได้ฟังแล้ว
จริงๆมีแต่พี่ๆแนะนำเนาะแบบพอหนูอะจะตอบว่าแบบไม่รู้ว่าอยากมีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วเพื่อนๆก็จะแนะนำว่าเฮ้ยถ้าไม่รู้อะมาฝากก่อนก็ได้นะเพื่อเป็นการแบบ save ไว้แล้วถ้าอยากมีในอนาคตอะแบบลูกของเราก็จะเป็นคนแบบเรียกว่าอะไรอะ healthy แล้วก็แบบ efficient มากที่สุดอะค่ะ
แล้วจากที่เราคุยกับแฟนเรามีแนวโน้มว่ายังไงครับจะมีหรือไม่มียังไง
ตอนนี้ยังไม่ได้คิดจะมีเลยเพราะว่าอยากจะเที่ยวก่อนเพราะว่าหนูอะทำงานตั้งแต่แบบอายุ16ยังไม่ได้มีเวลาแบบ
เออ
travel around the world เลยเราก็ทำงานทำงานทำงานก็กะว่าแบบเอองั้นแบบแต่งงานเสร็จแล้วสักแบบปี2ปีเที่ยวรอบโลกก่อนแล้วก็ค่อยว่ากันอีกที
อืมครับตั้งแต่งานนี่คือเป็นไงบ้างครับคืบหน้าเป็นยังไง
<laughs> ตอนนี้ก็ plan ไปประมาณ50%แล้วแต่งกันปลายปีก็เลยไม่แน่ใจว่าแบบเฮ้ยจะ100%ตอนไหน plan ไปเรื่อยๆก่อน มีเวลา
เรามีธีมไว้ไหมครับว่าอยากได้แบบไหนหรืออะไรไงคุยกัน
feel แบบมินิมอลอะเป็นคนที่แบบไม่ได้เยอะอะไรมากก็อยากจัดงานแบบ basic basic ที่สุด <laughs>
อ๋อ แล้วอย่างเรามีตอนนี้คือถึงขั้นตอนไหนแล้วมีหรือว่าเริ่มทำอะไรไปแล้วบ้าง
มีสถานที่เรียบร้อยแล้วแบบก็มีพวก catering venue แล้วก็แบบตกแต่งเรียบร้อยแล้วแต่ว่าแบบ detail เล็กๆก็ยังไม่ได้แบบชุดอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไม่ได้ตัดเลย
ตอนนี้ชุดเล็งไว้บ้างหรือยังคะ
มีไว้แล้วค่ะเล็งไว้แล้วแต่ยังไม่ตัดมีแต่คนเร่งบอกว่าจะหมดเวลาจะหมดแล้วนะไม่ทันแล้วแต่หนูเชื่อในดีไซเนอร์เขาน่าจะแบบไฟไหม้ตัดชุดได้ภายในแบบ
จะทันไหมเออ
เออ
3เดือน
ตอนนี้คือแบรนด์ไทยหรือแบรนด์ต่างประเทศ
แบรนด์ไทยค่ะแบรนด์ไทย
ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ทั้งหมดเลยค่ะตอนนี้ถ้าเป็นเมืองนอกก็จะเป็นแบบลำลอง
ตอนนี้วางไว้กี่ อ่า
ค่ะ
แต่อย่างหลายคู่ก็คือแบบว่าช่วงก่อนแต่งงานจะมีแบบว่ามีปากมีเสียงกันนั่นนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเรามีไหม
เฮ้ยจริงๆไม่มีเลยแปลกแปลกเพราะว่าแบบนี่เพื่อนจะชอบถามว่าแบบเฮ้ยเราแบบมีตีกับแบบแฟนบ้างไหมว่าแบบเฮ้ยไม่ได้ดอกไม้ต้องเป็นแบบนี้นี่คือแบบไม่มีเลยเพราะว่าเราจะเป็นการแบบนัดประชุมกันมากกว่าแบบเฮ้ยวันนี้เราจะนัดประชุมนะเราจะคุยเรื่องแต่งงานวันนี้ก็คือ
เออเออเออ
venue ที่ไหน budget เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบ meeting เลยแล้วก็จะไม่มีการตีกัน
อ๋อก็คือส่วนใหญ่เขาตามใจเราหมดเลยไหมหรือว่า
อ๋อน่าจะเป็นเพราะอย่างนั้นนะ เราไม่ตีกันเพราะว่าเราเขาตามใจเรา
<laughs>
เออ โอเค
อ๋อ
ถูก น่าจะเป็นแบบนั้น
ใช่ไหม
<laughs> ใช่ใช่
อย่างนี้ไม่ยังมีความตื่นเต้นอยู่ไหมเพราะว่าเหมือนว่าเราประกาศไปเมื่อปีที่แล้วว่าเราจะแต่งแต่คนนึกว่าเออแต่งฟ้าแลบแต่จริงมันต้องอีก1 ปีมันยังมีความตื่นเต้นอยู่นะ
จริงๆไม่ตื่นเต้นนะคะน่าจะตื่นเต้นใกล้วันมากกว่าแต่ว่าตอนนี้ยังชิลๆอยู่ยังแบบไม่มีอะไร
อืม
แล้วอย่างหลังแต่งไปเงี้ยเราวาง position ตัวเองว่ายังไงว่าจะแบบงานวงการไม่เอาแล้วหรือว่าแบบ
ตอนนี้หนูเป็นเหมือนแบบ behind the scenes มากกว่าจะเป็นการแบบสอนแล้วก็ แบบเป็นกรรมการอะไรอย่างงี้มากกว่าค่ะแต่ถ้าแบบประกวดขึ้นเวทีก็ไม่ได้ประกวดแล้ว ใช่ใช่
สอนนี่คืออะไรเป็น training เกี่ยวกับแบบนี่เหรอ
ใช่ใช่เป็น training ค่ะก็จะเป็น training เรื่อง public speaking interview personality attitude mindset อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สอนเหมือนกันใช่
อันนี้คือทำเองหรือว่าแบบรับเป็น
ทำเองค่ะทำเองเออ
เปิดบริษัท
no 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 ก็คือทำเองค่ะเป็น private class กับนิโคเองเลย
โอ
แสดง
ใช่ใช่
้
ว่าเรายังไม่ทิ้งความเป็น แวดวงนางงาม
ยังค่ะยังเพราะว่ารู้สึกว่าตอนที่นิโคเข้ามาในวงการนางงามเรารู้สึกว่าเราได้โอกาสจากพวกคนที่เป็นครูคนที่เอ็นดูเราคนที่ให้โอกาสเราเราก็รู้สึกว่าเออตอนเนี้ยเราประกวดเสร็จแล้วเราอยากทำสิ่งนั้นให้กับเด็กรุ่นใหม่ด้วย
เพราะหลายคนมองว่าพอหลังเราประกาศแต่งงานที่ได้รับตำแหน่งมาหลายคนว่าเราจะแขวนส้นสูงแล้วแขวนสายสะพายตรงนั้นจะไม่ยุ่งเกี่ยวแล้ว
ค่ะ ก็จริงๆก็ไม่ได้ประกวดแต่ว่ายังอยู่ในวงการอยู่คอย support เพราะยังมีเพื่อนที่แบบประกวดอยู่ด้วยมีแบบน้องๆที่อยากจะประกวดที่รู้จักกันด้วยก็ support อย่างเดียวตอนนี้
ก็ย้อนกลับไปก่อนที่วันที่เราจะประกาศว่าจะแต่งงานหลายคนมองว่านิโคลีนยังไปได้อีกทำไมถึงรีบแบบว่าประกาศว่าเออจะแต่งงานแล้วจะแบบ
เรารู้สึกเราอิ่มตัวแล้วอะเรามีความเราแบบอิ่มตัวมีความสุขแล้วก็รู้สึกว่าเรามี happy ในการที่สอนอะเรา happy ที่แบบมีน้องๆรุ่นใหม่ที่เขาอยากจะเป็นนางงามหรืออยากแบบทำในสิ่งที่เขาแบบอยากจะ advocate อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเราอยาก support คนอย่างเงี้ย
อืม
เห็นว่าเมื่อเร็วๆนี้ก็เพิ่งไปเหมือนว่าได้ไปร่วมเป็นคณะกรรมการในรอบออดิชั่นด้วย
ใช่ใช่ใช่ไปเป็นกรรมการของเวที Supra เนาะก็สนุกมากจะบอกเลยว่าแบบชอบมากเพราะว่าเราเห็นเด็กรุ่นใหม่เราเห็นแบบ new flame มันมีความแบบ new passion ขึ้นมาก็เป็นอะไรที่แบบสนุกหนู enjoy มาก
อืมอันนี้คือเขาเชิญไปติดต่ออะไรยังไงเอ่ย
เออชวนไปค่ะใช่ใช่เขาก็ คุยกันรู้จักกัน
อ๋อแต่อันนี้คือเราเองก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเวทีเก่าถูกไหมการที่เราจะไปนั่งอะไรอย่างเงี้ยเพราะเหมือนก่อนหน้านี้เราก็คือเป็นเวทีนั้นมาเนาะ
<laughs> ค่ะ ค่ะค่ะไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะ
ก็คือเราก็สามารถไปนั่งเป็นกรรมการเวทีอื่นได้
<chuckles> ใช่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 
แล้วอย่างนี้คือตัดสินใจแล้วว่าจะแขวนส้นสูงแน่นอน
ใช่ไม่ได้ประกวดแล้วค่ะใช่ใช่
แต่เหมือนมีข่าวแว่วมาว่าเขาก็จะมีรับแต่งงานแล้วลงประกวดได้นะ
เขา
จริงๆเรามีความสนใจมาเพราะ
เขาจะให้หนูไปลงตอนไหนอะ
จริงๆจริงๆเรายังมีความใฝ่ฝันที่เราอยากจะประกวดต่อมา
อืม
จริงๆ หนูประกวดหนูรู้สึกว่าการที่เราประกวดอะเรามาเพื่อแพลตฟอร์มของเราเรามาเพื่อจะเป็นกระบอกเสียงให้คนที่เขาด้อยโอกาสกว่าเราแล้วหนูรู้สึกว่าหนู achieve แล้วแล้วหนูก็อิ่มตัวหนู happy หนู fulfill แล้วก็เลยไม่รู้สึกว่าเออเราไม่ได้ไปเพื่อ เป็นผู้ชนะตลอดเวลา เรารู้สึกว่าเราไปเพื่อเป็นพื้นที่ให้ทุกคนเห็นว่าเฮ้ยเราก็มายืนตรงจุดนี้ได้จาก background ของเราคุณก็ทำได้ แล้วการที่เราใช้เสียงของเราอ่ะมันเป็นสิ่งที่เปลี่ยนชีวิตของคนได้ นั่นคือ my main goal ตั้งแต่แรกแล้วที่ลงประกวด
แต่ว่านี่คงก็ได้ยินใช่ไหมว่าหลายคนบอกว่าเราน่าจะไปได้สุดกว่านี้อีกยังไปได้ต่อตรงนี้เรามองโอกาสตรงนี้ไงบ้างว่าเออไปหรือว่าลังเลไหมหรือว่า
อืม จริงๆหนูก็ไม่ได้ลังเลนะคะเพราะหนูก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจว่าแบบเออเราไม่ได้แบบแข่งต่อแล้วอะอืมใช่
หรือแบบนี้จะมีโอกาสในการต่อยอดในแบบว่าในส่วนของนางงามที่เราชอบไหมแบบอาจจะแบบเหมือนเปิดเทรนไหมเพราะว่าอย่างนิโคลีนก็คือแน่นอนแหละสาย
ค่ะ ค่ะ
speed ใครๆก็อยากจะแบบว่าตอบให้ได้แบบเราอะไรอย่างเงี้ยมีโอกาส
ใช่ๆค่ะก็มีค่ะมีอย่างที่บอกพี่เขาไปว่าเปิด train อยู่ตอนนี้แล้วก็แบบรับเด็กๆเข้ามาสอนอะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มมีแล้ว <chuckles>
อย่างในมุมมองนะวันนี้ถ้าเราต้องสอน train เด็กอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันจะต้องเป็น train นางงามแบบไหนที่รู้สึกว่ามันเพราะว่ามันเปลี่ยนไปจากเมื่อ5 ปีที่แล้วมาก
ใช่ๆคือรู้สึกว่าการที่เรา train อะเป็นครูอะคือหนูอาจจะใช้เทคนิค student based learning เราจะดูจากเด็กเลย เราจะไม่ได้ train ด้วยแบบเราจะมี set course อย่างงี้นะต้องเรียนอันนี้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 สิ่งที่นิโคทำคือหนูจะดูเด็กเลยจะคุยกับเด็กก่อนว่า เอ้ยเขาเป็นคนแบบไหน personality แบบไหน main goal ของเขาคืออะไรในการประกวดครั้งนี้ประกวดเวทีไหนแต่ละบริบทไม่เหมือนกันเราจะดูที่ตัวเด็กเลยแล้วก็ train ตามที่เขาเป็นสิ่งที่เขาต้องการหรือว่าสิ่งที่เขายังขาดอยู่
คือเหมือนนิโคลีนเองก็ต้องศึกษาบริบทของแต่ละเวทีด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะใช่ๆคือเราก็อยู่ในวงการมาสักพักแล้วในวงการประกวดเนาะก็เลยรู้ว่าเฮ้ยแต่ละเวทีอะเขาก็ยังมีแบบมีบริบทอะไรบ้างที่เราแบบเหมาะกับคนไหนอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือจะเปิด train อย่างเดียวหรือว่าจะทำแล้วส่งเองด้วย
ในอนาคตก็คิดว่าอยากจะส่งนะคะเพราะว่า
ก็คือครบวงจร
ใช่ครบวงจรส่งเลยมีพี่เลี้ยงเป็นพี่เลี้ยงไปเลยอย่างเงี้ย <chuckles>
เออ เออ
ในอนาคตไกลๆนะคะตอนนี้อะสอน
ไกลๆด้วย
สอนก่อน <chuckles>
เออแต่ว่าเรื่องดราม่าที่ผ่านมามันไม่เกี่ยวกับการที่เราหมดใจกับการหมด passion กับการเป็นนางงามแล้ว
ไม่นะคะแต่ที่ทุกคนเห็นหนูก็ยังอยู่ในวงการก็ยังออกอิเวนต์ออกงานเมื่อวันก่อนก็ไปแบบเวทีประกวดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ได้แบบหมด passion นะเราแค่เปลี่ยนแบบบริบทของเราเปลี่ยนหน้าที่ของเรามาเป็นคนที่ support มากกว่า
เพราะเมื่อกี้นี้คุณลินบอกว่าไม่ได้อยากชนะแล้วจริงๆแล้วการ
ใช่
passion การประกวดนางงามที่เราตั้งเป้ามาตลอดมันคืออะไร
อืมอย่างที่บอกคือเป็นการที่เรามีแพลตฟอร์มที่หนึ่งที่เราสามารถใช้เสียงของเราอะเปลี่ยนชีวิตคนได้หนูมีโครงการที่ทำมาแล้วก็มี foundation ของตัวเองที่เราทำมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเรารู้สึกว่าเออจุดเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตเราอะและชีวิตคนหลายๆคนมันเปลี่ยนมันเป็นจุดแบบ turning point ก็เลยรู้สึกว่าเออแบบการที่ประกวดอะมันเป็นพื้นที่ที่เราสามารถโชว์ศักยภาพของเด็กออทิสติกด้วยเด็กที่ด้อยโอกาสด้วย แล้วให้เขาแบบมีอนาคตที่เขาอยากที่จะมีอะค่ะไม่ใช่แบบอนาคตที่คนอื่นบอกว่าเธอต้องทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะอยากให้เขา
อ่า
carve their own path อืม
แล้ววันนั้นสิ่งที่เราต้องการมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ไหม หมายถึงว่าเสียงของเราอ่ะสามารถทำให้เปลี่ยนแปลงในสิ่งที่เราต้องการ
ใช่ใช่ค่ะใช่ๆเห็นผลนะคะคือหนูรู้สึกว่าอย่างที่ตั้งแต่หนูเริ่มโครงการมาหนูเห็นแบบคนเข้ามาให้ความสนใจกับมูลนิธิมากขึ้นกับความที่คำว่า
มันเห็นผลยัง
Autistic เนี่ยมันไม่ใช่แค่คนนี้เป็น Autistic นะมันคือ Autism Spectrum Disorder เพราะฉะนั้นมันอยู่บน Spectrum จะเป็นน้อยจะเป็นมากปานกลางคนดังๆในโลกนี้มีหลายคนนะคะที่อยู่บน Spectrum Steven Spielberg หรือว่า Tim Burton Director ดังๆที่ทุกคนน่าจะต้องรู้จัก คนพวกนี้เขาก็มีภาวะของออทิซึมเช่นกัน เพราะฉะนั้นเราต้องรู้ว่าเขาไม่ได้เป็นคนที่แบบพิการอย่างที่ทุกคนคิดนะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ talented มากๆ แล้วก็ world renowned ด้วยซ้ำอืม
อย่างดราม่าทั้งหมดที่ผ่านมาอย่างเงี้ยเรามีวิธีการก้าวข้ามผ่านมันมายังไงบ้างครับ
ค่ะ หนูน่าจะเป็นคนที่แบบไม่ค่อยแคร์เรื่องพวกนี้อยู่แล้วอะเพราะว่าหนูคิดว่าการที่แบบเรามานั่งสนดราม่ามันเสียเวลาชีวิต เพราะเรามาทำอะไรที่มัน actually make a difference ดีกว่า มันเราไปใช้เวลาให้มีคุณค่ามากกว่า
ณตอนนี้ถือว่าจบลงด้วยดีเนาะ
ใช่จบลงได้ดีจบแล้ว
ก็คือสามารถเราส่งเด็กไม่ได้ทุกเวที
เออหนูสอนก่อนอย่างที่บอกหนูจะเริ่มสอนก่อนค่ะแต่ว่าส่งก็จะเป็นแบบ ไกลๆอนาคตไกลๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือ ก็คือคนมาฝากมาให้เราสอนก่อนส่วนจะเป็นส่งเองก็ประมาณ
ใช่ใช่ตอนนี้หนูยังไม่ได้ส่งนะคะบอกเลยก่อนยังไม่ต้องมาส่งเด็กมาให้หนูส่งนะคะหนูยังไม่ได้ส่งนางงามโอ
เออ
แล้วแบบนี้มีโอกาสไหมที่แบบว่าเราจะแบบเออไปร่วมงานหรือไปอะไรอย่างเงี้ย
เค ร่วมงานได้อยู่แล้วค่ะหนูแบบชิลๆอยู่แล้วถ้าใครแบบชวนไปออกงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูแบบตารางฟรีหนูก็ไปได้ค่ะ
แนะนำน้องรุ่นใหม่ที่อยากเป็นนางงามในยุคนี้
อ่า
ค่ะก็มาเรียนกับพี่นะคะอย่างเงี้ยเหรอ
ว่ามันจะต้องพร้อมแค่ไหน
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น ว่าจะแนะนำบอกว่าแบบหาค้นหาตัวเองให้เจอแล้วการประกวดนางงามอ่ะมันไม่ใช่แบบชนะอย่างเดียวเนาะมันมีผู้ชนะแค่หนึ่งคนแต่ว่า รู้ตัวเองว่าเราต้องการอะไรจากการประกวดครั้งนี้แล้วก็ทำตามฝันของเราให้เต็มที่ที่สุดค่ะก็พยายามในทุกๆวัน
โอเคค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
แต่เดี๋ยวขยับโต๊ะไหมจะ